สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Dream Craft กับ Mod StarWar Modded Survival นะครับ โดยวันนี้ครับหลังจากที่ผมนะครับได้ลงคลิป part 5 ไปครับ ทุกคนก็พูดถึง part 4 กันมากมายนะครับ อ้าวแล้ว part 5ทำไมไม่พูดถึงกันเลยวะ โอเคครับโดยมีคนได้บอกว่าทำไมผมไม่แปลงร่างครับ เพราะเนื่องจากผมได้ฆ่าตัวปลาครับไอตัวแปลงร่างถ้าเราแปลงร่างเป็นไอตัวปลาเนี่ยก็น่าจะเดินทางในมหาสมุทรได้เร็วขึ้น แต่ลืมนอนแป๊บหนึ่งปึ๊บ หลับแป๊บอ้าว ซึ่งถ้าสมมุติเราเดินทางในมหาสมุทรเนี่ย ผมว่า เราน่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ โอ้แหลกเลย <laughs> โอเคมาลองดูครับ ตัวไหนว่านี่ตัวนี้ครับ โอเค ไหนลองดู โอ้โหสุดยอดครับ ไม่ต่างจากเดิมเลย เดินทางยังเชื่องช้าเหมือนเต่าเหมือนเดิมเลยเนี่ย ไหนวะ ไม่เร็วขึ้นเลยครับ โอ้ กลับคืนเลย ผมนี่เพลียเลย อ้าว ลืมไป <laughs> เอาตัวอะไรดีอะมันไม่มีตัวไหนที่แบบดีๆเลยเหรอครับ สควิดอะสควิด แกเดินทางเร็วไหมอะ โอ้โห สุดยอด แต่ละตัวครับเดินทางพอๆกับคนเดินเลยครับ ตลาดนั้นคนเดินหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับก็ ค้างเลย โอ้ยค้างแหลกโอ้โหเล่น mod แห่งนี้ไม่ค่อยจะแหลกสักเท่าไหร่นะฮะ กินแรมไม่ค่อยเยอะเลย เอา off memory เลยเมื่อกี้ โอเคครับ สรุปไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ไอตัวนี้ก็ไม่ได้เร็วเลย หรือว่าผมต้องวิ่งครับ ปึ๊บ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  วิ่งนี่ต้องเรียกว่าเร็วจริงๆเนี่ยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทดสอบการแปลงร่างนะครับ เฮ้ยไอนี้เดินเร็วขึ้นนิดหน่อยนะเนี่ย เดินเร็วนิดหน่อย แต่วิ่งไม่ได้ครับ แล้วมันจะอะไรมันเนี่ย ไม่มีตัวบินได้เลยครับ อยากได้ตัวบินได้ครับ เราคงต้องไปล่าท้ายตัวบินได้เลยครับ ส่วนตัวเนี้ย ปุ๊บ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 มีการยิงเลเซอร์ไหม โอ้โห หน้าตาแปลกเลยเนี่ย โอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเนาะ ไม่เอาครับ เชื่อ เลือกตั้งนาน กลับร่างเดิมดีกว่าครับ โอเค เราเดินทางกันดีกว่าครับ เวลาเดินทางออกไงเนี่ย เข้าได้ออกไม่ได้ โอเค ไป เราเดินทางกันดีกว่าครับ เอ้า หมูเกิด หมูต้องมีแครอท เวลา ฆ่าแทนแล้วกันครับ หมู ลาก้อย หมูเกิดเยอะมาก เกิดเยอะมากครับ แต่เราไม่มีแครอทครับ เราขอเอาแกเป็นอาหารชั่วคราวก่อนแล้วกันครับ อ้าว <laughs> อากาศร้อนเลย ได้แล้วครับ แล้วส่วนในตรงนี้ก็ ทำงี้แล้วกันครับ ลงครับ แล้วก็เอาอาหารไปเก็บก่อนครับปุ๊บไม่ได้ไป โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อนแล้วกัน โอเคของสำคัญสำคัญเก็บน่าจะเกือบหมดแล้วครับ ไอ้นี่ก็เก็บไป โอ้โอเคอ้าวเฮ้ยลืมเก็บไอ้ไม้3.2อันครับแพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดอกไม้เอาออกมาเฮ้อ แล้วเก็บนี่เข้าไปโอเคไปเดินทางกันเถอะ ไม่ใช่จะเดินทางแล้วมันมืดแล้วนะ ไม่เอานะอย่างเงี้ยไม่ดีครับ โอเคเราจะเดินทางไปเลียบทางซ้ายของไบโอมเนาะ ไปไปไป ไปเลยเจรินิโม หรือว่าเราจะเดินผมว่าเดี๋ยวเราเดินทางเลียบไปทางเขตทะเลทรายว่ะครับ ฮึบปุ๊บจะเฮือโอ้โหอย่างเทพ เราไปดูกันดีกว่าครับเพราะของเราไม่ค่อยมีอะไรจำเป็นสักเท่าไหร่ครับอิงแซกก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายครับ เดี๋ยวเราต้องจดพิกัดบ้านไว้ก่อนเดี๋ยวลง โอเค จดไปแล้วนะครับไม่ใช่ไปเตอร์เย่ สู่อันดินแดนอันไกลโพ้นก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันจะมีพวก dungeon เหมือน modpack อื่นๆหรือเปล่า mod เนาะไปกันดีกว่า มีแต่พวกกระบองเพชรอะครับกระบองเพชรเก็บมาก่อนก็ได้ครับ เผื่อเราต้องจำเป็นต้องใช้ไหลนี่ครับใช้ไหล <laughs> โอ้ไอคำพวกนี้นี่มันใกล้เคียงกันเหลือเกิน นั่นไงอาหารหมดเร็วมากอะ ผมเจอ monster ตัวนั้นอีกแล้ว แล้วก็เหล่ากองทัพเสรีภาพโอ้โห มองหน้าหาเรื่องเหรอ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ แต่ถ้าผมใช้ตัวนี้เดินนะผมว่ามันจะประหยัดพลังงานมากกว่านะเพราะมันเดินเร็วกว่าไง เฮ้ยหรือว่าผมคิดไปเองวะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อะไรครับโอ้โหนูบี้นะครับ ไปฝึกมาใหม่เลยนะครับเฮ้ยเจอไผ่วะ เฮ้ยไอพวกนี้มีดาบเลเซอร์โอ้โหสู้ไม่ไหวแน่ๆเลย นะจุดนี้ โอ้ปลาหมึกมีหมวกสุดยอดโคตรอยากจะได้ จัดมาเลย นี่เขาไม่เรียกออกเดินทางนะเขาเรียกว่าสำรวจรอบบ้านนะครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยไม่อยากเป็นคนติดดินขนาดนี้นะครับ กลับร่างเดิมเหอะขอร้องเป็นเพลงเลย อยู่ในมุมมองนี้ต้องเรียกว่าลำบากนะครับ แต่ทำไงได้ครับเครื่องคอมกากก็ต้องทนเฮ้ย แกผมลืมเอาที่ตัดขนแกมาไม่เป็นไร3ตัวพอดี จัดไปขอหน่อยนะ ขอโทษด้วยที่ต้องทำอย่างนี้นะครับ ทำไมได้เป็นแบ็ควูอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเราฆ่าแล้วได้เป็นแบ็ควูแทนครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราได้ขนแกะกลับคืนมาแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ของครับเดี๋ยวเราให้เหล็กอีก3ก้อนแล้วกันเนาะถือว่าเป็นค่ายืมก่อนล่วงหน้าครับ โอเค มาเดินมองรอบๆบ้านกันนิดนึงครับ ว่ามันมีอะไรให้ล่าบ้างเนี่ย มีไผ่อีกแล้วอ่ะ ไผ่พงศธรไม่ใช่ เขาคือใครผมยังไม่รู้จักเลย รู้จักแค่ชื่อ <laughs> พูดมางั้นแหละ ไม่ให้คลิปเงียบ โอ้โหหน้าตาอย่างนี้จะไว้ใจได้กะ ผมนี่กลับเลย แกนี่ต้องเรียกว่ามาอย่างกันเป็นหมู่คณะ จะตั้งตลกคาเฟ่เหรอ ไม่ดีมั้ง ไปแล้ว โอเคเราได้ของแล้วกลับบ้านดีกว่าครับ เดี๋ยวเราได้เจอไผ่จริงๆเนี่ยครับ เต็มหน้าเลยครับ ตายแน่ๆครับ กลับแล้วปึ๊บ ไม่มีตัวอะไรนะ โอ้โห ต้องเรียกว่าอันตรายครับ รู้สึกในน้ำผมเจอแต่ปลาหมึกนะ กับไอ้ปลาหมึกมีหมวก มีหมวก มีหมวกถูกแล้ว ไปแล้วโอ้ยเราต้องหลีกเลี่ยงไอ้พวกนี้นะครับ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อย่าวิ่งดีกว่าครับ อาหารจะหมดแล้ว ปลานี่ก็เหลือที่บ้านอยู่แค่2ชิ้นครับ เนื้อหมูอีก2ชิ้นครับ ไม่รู้จะประทังได้นานแค่ไหน โอ้อย่ามานะแจ๊อะอุ้ยคิดว่าจะโดนไอ้พวกนี้กินเลือด อ้าวไปเผาเนื้อหมูสักชิ้นกินผมว่าน่าจะคุ้ม กลับแล้ว โอ้โหหน้าตาอย่างนั้นจะไว้ใจได้กะมีเพียบเลยอ่ะ อ้าวโหมองหน้าหาเรื่องเหรอเดี๋ยวเจอแต่ฉันไปก่อนเขาเรียกว่าถอยตั้งหลักนะครับ ไปแล้ววิ่งแล้ว เอ้า ทำไมวิ่งไม่ได้ วิ่งได้แล้วนะครับ ผมขอดูก่อนว่าไอ้ปลาตัวนั้นอยู่เปล่า ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหอะไรวะ จะหาอาหารก็หาไม่ได้เดี๋ยวต้องปลูกฟาร์มจริงๆแล้วครับ อยากได้เห็ดแดงมากเลยครับ ถ้าได้เห็ดแดงเนี่ย จะถือว่าอะไรที่เยี่ยมมากครับ เพราะว่า เรามีเห็ดขาวเพียบเลยเนี่ย แต่ไม่มีเห็ดแดง เฮ้ย เศร้าเลย ผมเข้าทางนี้ก็ได้เนาะ เข้าทางนี้ดีกว่าครับ หวัดดีเพื่อนพ้องชาวบ้านนะครับ ดูหนังกันอยู่เหรอครับ ไม่ใช่แล้ว โอ้มีแต่ไฟ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เผาเนื้อหมูกินหน่อยดิโอ้พ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย อย่างงกับฉันอย่างนี้เลย อู้มีแอปเปิลอยู่นี่หว่า ไม่เอาไม่เอาแอปเปิลเผื่อทำแอปเปิลทองอะไรแบบนี้ครับเผื่อเราจะไปบุกอะไรแบบนี้ไง เผาเนื้อหมูกินอันนึงน่าจะคุ้ม โอเคครับถึงเวลาชดใช้หนี้แล้วเนี่ยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้เตียงแล้วชดใช้หนี้เนี่ยครับแล้วก็ เหล็กอีก3อันนะครับเป็นค่ายืมก่อนโอเค เดี๋ยวได้เนื้อหมูกัน กินแล้วกินแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ทิ้งไหนดีเนาะ ต้องทิ้งไกลๆบ้านนิดนึงครับ ซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะประจนภัยเพียงแค่นี้เดินทางต่อกันเลยดีกว่าผมเดินทางไปทางนี้ อ๋อใช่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  เราต้องเอากระบองเพชรไปเก็บก่อนนะตรงนี้มีทรายไปล่ะอ๋อมี ไม่ต้องเอาไปเก็บแล้วครับฝากไว้ตรงนี้ได้ครับ สุดยอดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแหลมแมวแมวกระทิงแดงอร่อยเลย ปึ๊บปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อึ๊บ ย่าสุดยอดครับและที่เหลือแล้วก็ ชดใช้ของนะครับต้องเรียกว่าชดใช้หนี้นั่นเองเนี่ยปึ๊บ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  โอเคครับถือว่าเลิกแล้วต่อกันเนี่ยครับ ไปเราไปประจนภัยกันต่อดีกว่าครับ ของที่เหลือก็ไม่ค่อยสำคัญมากนะเดี๋ยวผมเอาไผ่ไปปลูกเพิ่ม จะปลูกตรงไหนวะ ไม่มีอะไรให้ปลูกอะครับ เดี๋ยวทำฟาร์มกันก่อนไหมก่อนที่จะไปประจนภัยเนี่ยทำฟาร์มก่อนดีกว่าครับ ว่าประจนภัยก่อนเนี่ย โหมันมืดแล้วอะ <laughs> ทำฟาร์มอยู่บ้านก็ได้ครับเป็นเด็กดีเนี่ยปึ๊บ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  สุดยอดครับเป็นอะไรที่ดวงดีมากครับทุบมา 4-5 ต้นได้อันเดียวครับ กินแยมแป๊บหนึ่งเนี่ยครับโอ้ย ขอบคุณ เพิ่งได้2 อัน ผมนี่กินอร่อยเลยเนี่ย กิ <laughs> นหญ้าอร่อยเลยเนี่ยโอ้โหอร่อยมากครับขอบคุณครับ เซ็งเลย <laughs> ทำไมมันไม่ได้สักทีวะ เฮ้ยเอามาหน่อยดิ โอ้โห กำแพงมันยังสูงไม่พอครับมองมุมนี้โคตรจะเสียว เคี้ยวไม่อร่อยเลยอะ กลับไปนอนดีกว่าครับ ได้แล้ว5 อันโอ้โหเขาเรียกว่า double เนี่ยครับ ขอ1ได้ถึง3นะครับถึง2นั่นเองเนี่ยไปนอนดีกว่า เดี๋ยวเราปลูกฟาร์มตรงนั้นแล้วกันตก ไม่น่าเสียเลือดเปล่าเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยอาหารเรายังเต็มอยู่ครับรีเจนเลือดได้หลับแล้วบายแจ้ฟันดี้นะครับทุกคน ต่อไปก็ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ผมเพิ่งมาสังเกตอ๋อ ผมคิดว่าบ้านเราขาดหินขนาดนั้นเชียวเหรอครับ โอ้โหถ้ามันขาดขนาดนั้นนี่ผมต้องไปลุยเมืองแล้วนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวจริงๆ part ที่แล้วเอ้ยไม่ใช่ part ต่อไปนะผมกะว่าเดี๋ยวเราจะไปทวงบัลลังก์ความรวยกลับคืนมาโดยการไป เรียกไงเดี๋ยว จะเรียกไงดีวะเนี่ย โอ้ยเรียกไม่ถูก ต้องเรียกว่าคือไปทวง เรียกไงวะ <laughs> คือเราจะไปขุดพวกเหล็กกลับคืนมานะครับ แล้วก็จะไปขุดเพชรด้วยเลยนะครับ ต้องเน้นยาวนะครับ เน้นยาวเฮฮาคาเฟ่กันเลยทีเดียว โอเค ได้มาแล้วนะครับ มันได้แค่นี้โอ้โห เอาแค่นี้ไปก่อนก็ได้ครับ ไปหาเยอะได้เพิ่มแล้วนะครับ ตีกันก่อน ตอนนี้เราเริ่มสร้างคลังอาหารของตัวเองแล้ว เย้ แต่ผมว่าแค่นี้มันไม่พอหรอก จริงปะล่ะ นี่ยังกินอดมื้อกินมื้ออยู่เลยเนี่ย จะวิ่งก็วิ่งอย่างที่ชอบไม่ได้ เพราะว่าเราต้องรออาหารเนี่ย โห อีกเมล็ดเดียวยากจนนะขนาดนั้นเลยเหรอ ให้บ้างก็ได้นะ ให้เลย บ่นทีนี้ให้เลย ฉันขี้เกียจฟังเสียงแกบ่น โอ้โห เจ็บจี๊ดนะครับ ไม่ มันนี่เจ็บจี๊ดเลย ไปละ ไปวางแล้ว อุ๊บจึ๊บ อ้าว มีอีก2อัน ไม่ให้อีก งกว่ะ โอเคครับ เสร็จ เดี๋ยวผมไปสำรวจอีกหน่อยดีกว่า เพื่อมีอะไรได้ทำ เฮ้ย ปลาหมึก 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 จะพึ่งไปไหนดิ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรอ่ะ อ้าว เจอแล้ว เจอแหล่งพันธุ์ปลาละ มานี่ เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังวะ มันว่ายเร็วกว่าคนปกตินี่ว่า หวัดดี โอ้โห หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับปลา โอเค ส่วนแกะขอ ปึ๊บปึ๊บ มันว่ายเร็วจริงๆนะ หรือว่าผมเข้าใจผิดเองว่ามันว่ายช้า มีแต่ดอกไม้แดงว่ะ ไม่มีเห็ดแดงเลยอะ ต้องลองดูละ เอาใหม่คิดใหม่ทำใหม่ครับ ฮึบ ว่ายเร็วจุงกระเบยอะเฮ้ย ไหนวะ ว่ายเร็วกว่าเดิมตรงไหนอะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันว่ายช้า หรือว่าผมรู้สึกไปคนเดียว วู้ สุดยอด แต่เดินบนพื้นเร็วมากเลยครับตัวนี้ อ้าว ตกลงไอ้นี่มันสัตว์บกหรือสัตว์น้ำมันแน่เนี่ย <laughs> เดินบนพื้นได้เร็วกว่า หรือว่าลงน้ำแล้วมาบนพื้นเนี่ย จะเร็วมาก เร็วมากๆ โอ้โห ไหนวะ นี่แต่เร็วจริงนะเนี่ย เร็วจริงถึงบอกต่อครับ ไป กลับบ้านดีกว่า กินปลาแล้วมีประโยชน์ครับ เอาไป เผาอันหนึ่ง เก็บ สุดยอดครับ ฟลิน <laughs> ออกกันดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปหาของต่อนะครับ ต่อท่าเรือ ไอ้นั่นกบอีกใช่ไหมหรือจะไฟ เปล่าโหแน่จริงไฟเปล่าหรือว่าอยู่ในน้ำมันจะเร็วกว่าครับ อยู่ในน้ำนี้ต้องเรียกว่าไม่ต่างจากเดิมเลยครับ เฮ้ยหมู ยอมรับไม่ได้มันมีหมู พวกแกสัตว์พันธุ์เดียวกันปะไอเนี่ย หมูหูจับขังเล้าดีไหม ผมห้ามโดนไอพิษตรงนั้นครับอยู่ไกลๆแล้วฟันดีกว่า อี จะปะจะฮือ รอยพิษหายก่อนครับแล้วค่อยเข้าไปเก็บเวล เอ้ยยะ ได้เวลแล้วสุดยอด อย่านะเว้ยพีท <laughs> บอกว่าพีทอย่าเนี่ยเฮ้ยเจอหมู หมูก็ต้องฆ่าดิครับอาหารยิ่งน้อยๆอยู่ไก่ก็มีว่ะ คือจริงๆผมอยากเก็บหมูพวกนี้ไว้นะแต่ว่า ก็นะครับ คือมันไม่คิดจะ drop เหรออ๋อ drop แล้ว เฮ้ย นั่นตัวอะไรอ่ะ โอ้ไก่ใส่หมวก สวยงาม เฮ้ยแต่ไก่มันล่อมาเลี้ยงได้ง่ายนะเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ แต่ไก่ใส่หมวกเนี่ยผมยอมไม่ได้ครับ เพราะอยากได้หมวกอะไก่หวัดดีโอ้ยค้างเลยตายซะ เย้ได้หมวกใหม่แล้วอ้าวแล้วแกมาทำไมเนี่ยอยากโดนอีกตัวหนึ่งเหรอโอ้โหโอ้โห generate map ใหม่นี้ lag มากครับ lag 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 โอ้โหโคตรจะ lag กลับดีไหม กลับดีไหมเดี๋ยวเกมค้าง แต่ขอข้ามหมูตรงนี้ก่อนโอ้โหอย่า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 ยังไม่ได้แต่งอ้าวกลับก่อนก็ได้ รู้ว่าตรงเนี้ยมีพื้นที่เยอะแล้วครับถือว่าคลิปนี้เป็นการสำรวจไปนะครับโอเค ไปกลับกันดีกว่า รออะไรครับตบมือดีครับคอมสุดยอดแรงที่สุดในปัตตภีครับ ค้างและปิดเกมเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่ลีลานะก่อนโหลดดีวะ เร็ว จะรีบปิดคลิปเดี๋ยวด่าเร็วซะเลยนี่ เฮ้อ ลีลามากเลยครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนื้อหมูอยู่ไหนเนื้อหมูกองอยู่นั่นผมเห็นก่อนปิดเกม ยาวโอ้โหเราได้อาหารเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยครับ ไก่พวกนี้จะยังไม่ฆ่าดีไหม ยังไม่ฆ่าดีกว่าครับเดี๋ยวเราเอาไปใกล้บ้าน แต่หมูพวกนี้ขอฆ่าก่อนรีเกมแล้วน่าจะลื่นขึ้นครับน่าจะไม่ได้อีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งครับ โอเคแล้วเราก็ได้ไข่ไปแล้วด้วยครับ คือจริงๆเราต้องการไก่แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่า <laughs> เราจะไปมันใส่ hopper ครับ พอให้มันใส่ hopper ปุ๊บแล้วก็จะให้มันผลิตไข่นะครับซึ่งให้มันผลิตไข่อยู่ตรงบ้านเรามันเป็น spawn chunk นี่ใช่ป่ะล่ะมันก็จะ loading อยู่ตลอดนะครับแล้วก็จะได้ไข่กินนะครับ โอเคไปเราไปกันดีกว่า โอ้โหกำแพงดูตะการตามากเลยนะเนี่ย สุดยอดมากครับ เนี่ยพอลงน้ำปุ๊บ แล้วมันขึ้นมาครับรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยครับ ต้องแบบนี้ครับเนี่ยโอ้โหเร็วมากอ่ะ คือตัวนี้มันเหมือนมี skill ครับลงน้ำแล้วขึ้นน้ำมันจะเร็วเป็นพิเศษสุดยอดจริงๆเนี่ยครับหน้าตามันก็อินดี้เกินนะเนี่ย เซลฟี่แป๊บหนึ่งครับ take a selfie เชื่อ หน้าตาจี้ว่ะ ไปแล้ว เนี่ยพอเพิ่งขึ้นน้ำใหม่ๆจะถือว่าสุดยอดมากครับ แล้วมันก็เดินผ่านซอกง่ายๆได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปปิดเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอาหารไปเผากัน เอานี่ไปเอานี่มาแล้วก็ เอานี่ไป ต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับที่เราได้ ของพวกนี้มาเนี่ยครับเพราะว่าตอนเนี้ยเรา ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารไปได้สักพักหนึ่ง โอเคเรามาปิด part ดีกว่านะครับ โอ้โหปิด part ด้วยตัวนี้โอเคปิด part ด้วยตัวนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะหนูๆ ใครชอบไปยืมอย่าลืมกด like subscribe กันด้วยล่ะเดี๋ยวตามไปฆ่าเลยนี่ทำไมกดเนี่ย เจอกันใน part หน้า part หน้าลุงกะว่าจะทำฟาร์มนะอ๋อเฮ้อรู้สึกเฟนเนี่ย สวัสดีขอจบเพียงเท่านี้สวัสดี ครับ ลืมสรุปเลยแต่สวัสดีก่อนสวัสดีครับ